สวัสดีครับ เรียนแล้วก็ผู้สนใจคณิตศาสตร์ วันนี้พิชนรินทร์ก็จะมาสอนคณิตศาสตร์ มัธยมศึกษาปีที่ หก เกรด twelve นะครับเป็นคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเรื่องสถิติซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งจะออกสอบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่อง การแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็ภาษาอังกฤษก็คือ discrete uniform distribution ทีนี้ลักษณะของการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องง่ายๆเลยนะครับก็คือ เป็นการแจกแจงที่แต่ละค่าของตัวแปรสุ่มที่เราพิจารณาทั้งหมด มีความน่าจะเป็นเท่ากันทุกค่า สังเกตถ้าเราหามาแล้ว ความน่าจะเป็นทุกค่าเท่ากัน เราจะเรียกว่าเป็นเอกรูปหรือยูนิฟอร์มทีเนี้ยตัวอย่าง ก็เช่นนักเรียนโยนเหรียญบาทหนึ่งครั้ง นักเรียนก็จะพบว่าโอกาสใน ถ้าเราพิจารณาโอกาสในการขึ้นหัว ก็มีตัวแปรสุ่มเนี่ยอยู่สองตัวก็คือขึ้นหัวอยู่ศูนย์ครั้ง แล้วก็ขึ้นหัวอยู่หนึ่งครั้งโอกาสขึ้นหัวอยู่ศูนย์ครั้งก็แปลว่าขึ้นก้อยใช่ไหมครับ ก็มีอยู่หนึ่งในสองโอกาสขึ้นหัวหนึ่งครั้ง ก็มีอยู่หนึ่งในสองเหมือนกันแบบเนี้ยก็เป็นลักษณะของของการแจกแจงแบบเอกรูปไม่ต่อเนื่อง ทีนี้ ค่าคาดหมายของการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็จะได้ว่า mu x เท่ากับผลรวมก็คือ summation ของ xi ผลรวมของค่าตัวแปรสุ่มหารด้วยหารด้วยจำนวนครั้งของตัวแปรสุ่มหารด้วย k ของเขาพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหมครับส่วนความแปรปรวนของการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่อง ก็จะได้เป็น summation ของ xi ลบ mu square หารด้วย k ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยถ้านักเรียนแม่นเรื่องสถิติ นักเรียนก็จะพบว่าสามารถถ้าเกิดตัวมิวที่เราหาเนี่ยไม่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ถ้าเกิดมิวของเราเป็นจำนวนเต็มเราใช้สูตรนี้ก็จะเร็วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มิวของเราไม่ใช่จำนวนเต็ม ถ้าเราคิดมือเนี่ยให้แนะนำให้ใช้สูตรคล้ายๆสถิติ ก็คือจะกลายเป็นซิกมา square เท่ากับ หนึ่ง ส่วน k ถ้านักเรียนจำได้จะเป็นอะไรครับ จะเป็น summation xi square ถูกไหมครับ ลบด้วย ลบด้วย k ถ้าเป็น n ก็จะเป็น n ใช่ไหมลบด้วย k mu square ถูกไหมครับ อ่า อ่าแบบนี้ก็แปลว่า ตรงนี้ก็แปลว่านักเรียนก็ อันนี้ก็คูณกันอยู่ อันนี้นักเรียนก็เอาตัวแปรสุ่มตัวที่หนึ่งไปกำลังสองบวกตัวแปรสุ่มตัวที่สองไปกำลังสอง ทำไปเรื่อยจนครบ k ตัว นะครับ ตัวแปรสุ่มตัวที่ k กำลังสอง บวกกันเรื่อยๆ อันนี้ก็ธรรมดาครับนักเรียนไปหา ค่าคาดหมายมาได้ นักเรียนก็ไปยกกำลังสองคูณด้วย k k เนาะ นี่คือวิธีการ ทีนี้มาดูการคำนวณ อ่าหรือหรือนิยามที่เป็นทางการเขา ถ้า ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ถ้าค่าถ้าค่า ตัวแปรสุ่ม x ที่ไม่ต่อเนื่องนี่เป็นไปได้ x หนึ่งถึง xn ก็จะได้ว่าการแจกแจงตัวแปรสุ่ม x จะเป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเมื่อ ความน่าจะเป็นเขามีค่าเท่ากัน ในเมื่อความน่าจะเป็นเขามีค่าเท่ากันทุกค่า เราก็เลยเอาความเนี่ย เอาความน่าจะเป็นแต่ละค่าก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน n ถ้ามี ตัวแปรอยู่ n ตัวก็ เช่นหกตัวก็หนึ่งส่วนหก เจ็ดตัวก็หนึ่งส่วนเจ็ดแบบนี้ครับ ตัวอย่าง ในการ ทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูกหนึ่งครั้งให้ตัวแปรสุ่ม x คือแต้มบนลูกเต๋า ทีนี้จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เนี่ยเป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องหรือไม่ ทีนี้นักเรียนก็ต้องไปคิดก่อนว่า ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x เนื่องจากเขาให้เป็นแต้มบนลูกเต๋าเพราะฉะนั้นแต้มบนลูกเต๋าก็จะมีแต้ม เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามจนกระทั่งถึงหก เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าค่าตัวแปรสุ่มของเราก็เป็น เป็นเลขหนึ่งถึงหกถูกไหมครับ ทีเนี้ย ความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เท่ากับหนึ่งก็จะได้ว่าหนึ่งเนี่ยมีอยู่หนึ่งหน้าก็เลยหนึ่งส่วน n sample space ก็คือหกก็เลยหนึ่งส่วนหกเช่นเดียวกับ x เป็นสองก็หนึ่งส่วนหก x เป็นสามก็หนึ่งส่วนหกจนกระทั่งถึง x เป็นหกก็จะได้ความน่าจะเป็นเป็นหนึ่งส่วนหกเหมือนกันโอเคนะครับ ทีเนี้ย ก็แสดงว่าเนื่องจากความน่าจะเป็นของเขาของตัวแปรสุ่มนี้แต่ละค่ามีค่าเท่ากันก็จะสรุปได้ว่าเป็น เป็นการแจกแจงแบบเอกรูป ที่ไม่ต่อเนื่อง ไม่ไม่ต่อเนื่องก็เพราะเป็นค่าเป็นค่าค่านะครับ ทีนี้ เราเอาการแจกแจงของตัวแปรสุ่ม ทีละค่ามาเขียนบนตารางเราก็จะได้เป็น x เป็นหนึ่งถึงหก ex เท่ากับ x ก็เป็นหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนหกแบบนี้จนกระทั่งตัวสุดท้ายถ้าเราเอามาพลอตกราฟถูกไหมครับโดยแกนตั้งของเราเป็นน่าจะเป็นส่วนแกนนอนของเราเป็นตัวแปรสุ่ม x ถ้า x เป็นหนึ่งก็จะได้ความน่าจะเป็นเป็น หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนหกก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหกหก ประมาณนี้ ก็จะได้ค่าแบบนี้เป็น สอง ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน หก สาม ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน หก หนึ่ง ส่วน หก หนึ่ง ส่วน หก แสดงว่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแต่ละค่าเท่ากันหมดแบบนี้ก็เป็นยูนิฟอร์ม หรือเรียกว่าเป็นเอกรูป โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าเราเอามาคิดความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม เพราะนั้นเราจะต้องไปทำการหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม หรือ mu x ก่อน mu x ของข้อเมื่อกี้นี้ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ summation xi หารด้วยหารด้วย n หรือหารด้วย k summation xi ก็คือแต้ม หนึ่ง บวกกันถึง หก ถูกไหมครับ บวกกันถึง หก หารด้วย หก เพราะนั้น หนึ่ง บวกกันถึง หก ถ้านักเรียนจำเขาเรียกว่า อันนี้เป็น summation summation i ได้ใช่ไหมครับ สูตร summation i i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n เนี่ยก็จะได้ว่าอะไรครับอ่า n ส่วน สอง แล้วก็ n บวก หนึ่ง ถูกไหมครับ ก็จะได้ว่าตัวสุดท้ายเป็น หก ก็เลยเป็น หก ส่วน สอง หก บวก หนึ่ง เพราะนั้นเราก็เลยได้เป็น สาม คูณ เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด หาร หก ถูกไหมครับ ยี่สิบเอ็ด ส่วน หก ก็ได้ สามจุดห้า เพราะนั้นเราก็จะได้ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x เป็น สามจุดห้า ทีนี้เราก็จะเอาไปคำนวณหาความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มสูตร จะได้ว่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่มก็คือ summation ของ xi ลบ mu square หารด้วย k คล้ายๆค่าเฉลี่ยอ่าคล้ายๆกับส่วนเบี่ยงเบนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือคล้ายๆความแปรปรวนใช่ไหมครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกำลังสองก็เรียกว่าความแปรปรวนทีเนี้ยถ้าถ้าเราทำแบบนี้ก็ถ้าเรากระจายโดยใช้สูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบ สามจุดห้ากำลังสองหาร หก แบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ก็จะได้ สองจุดหนึ่ง สองจุดเก้าหนึ่งเจ็ด ทีเนี้ยถ้าเราจะใช้สูตรที่ teacher บอกก็คือเราจะใช้สูตรว่า summation x i square เท่ากับ summation ของ xi square ลบด้วย k หรือในข้อนี้เป็น n ใช่ไหมเราเขียน k ไปก่อน k mu x กำลังสองหารด้วยทั้งหมดหารด้วย k ค่าก็จะได้เท่ากัน ในลักษณะของข้อนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น เป็นหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกไปเรื่อยถึงหกกำลังสองถูกไหมครับ ลบด้วย ลบด้วย k k ในนี้มี หก ก็เป็น หก คูณด้วย สามจุดห้ากำลังสอง อ่านี่ก็เสร็จแล้วตัวเศษ หารด้วย k ก็คือหก ถ้านักเรียนทำแบบนี้นักเรียนก็จะได้เป็นค่าเท่ากับ สองจุดเก้าหนึ่งเจ็ด ก็จะพบว่าคำนวณได้เร็วกว่าแบบที่เรากดทีละตัวแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ทีเนี้ยไปดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างที่สอง เป็นโจทย์ในคำถามของสสวท โจทย์ก็จะบอกว่าเกมวงล้อเสี่ยงโชคมีกติกาการเล่น ก็คือผู้เล่นต้องหมุนวงล้อที่แบ่งออกเป็นสิบช่องเท่าๆกัน ลักษณะเขาก็เหมือนกับว่าเอา เอา เอา วงกลม วงล้อก็มาแบ่งออกเป็นสิบส่วนอย่างเงี้ยครับ สิบส่วนเท่าๆกัน แล้วเขาก็ให้ปลาเข้าไป โอเคนะครับที่เนี้ยในช่องที่เขาเขียน หมายเลขเขาจะเขียนเงินรางวัลเป็นห้าสิบจนกระทั่งถึงห้าร้อยใช่ไหมครับก็จะเป็นสิบช่องพอดี ทีเนี้ยถ้าเราปาเข้าช่องไหนก็จะได้เงินรางวัลเท่านั้นนี่คือโจทย์สั่ง แต่ทีเนี้ย โจทย์บอกว่า โจทย์ว่าในการปาแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องจ่ายเงิน สามร้อยบาท ในการปา ถามว่า เราควรจะเล่นเกมนี้หรือไม่เพราะเหตุใด อ่า เราจะใช้คณิตศาสตร์มาตัดสินใจที่เนี้ยเวลาเราจะตัดสินใจว่า ว่า เราจะเล่นหรือไม่เล่นเราก็ควรจะดูจากค่าเฉลี่ยของในการเล่นว่าเราจะได้รางวัลประมาณเท่าไหร่หรือจริงๆเราจะเรียกว่าค่าคาดหมาย ของตัวแปรสุ่มตัวนี้นะครับว่าถ้าค่าคาดหมายของเราได้เกินได้ออกมาเกินกว่าสามร้อยบาทเราควรจะเล่นแต่ถ้าค่าคาดหมายของเราหรือค่าเฉลี่ยในการได้เงินรางวัลของการเล่นครั้งเนี้ยได้ต่ำกว่าสามร้อยเราก็ไม่ควรจะเล่น ทีเนี้ย ก็ เราก็จะได้ว่าตัวแปรสุ่มของเราก็จะคือค่าเงินรางวัลก็จะเป็นห้าสิบ ร้อยจนกระทั่งถึงห้าร้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของแต่ละค่ามันเท่ากันอยู่แล้วเพราะมันไม่ ไม่ได้ขึ้นว่าเราจะห้าสิบจะมากกว่าร้อยไม่ได้ไม่ได้ขีดพื้นที่ให้ใหญ่กว่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็เท่ากันก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสิบเพราะมีสิบช่อง อ่าก็จะได้ว่าค่าน่าจะเป็นของ p x เท่ากับห้าสิบเท่ากับ px เท่ากับร้อยถึง px เท่ากับห้าร้อยเป็นหนึ่งส่วนสิบ อันนี้เราก็จะได้ค่าความน่าจะเป็นต่อไปเราก็จะมาหาค่าคาดหมายถูกไหมครับค่าคาดหมายก็คือ ผลรวมของ xi หารด้วย k เพราะฉะนั้นมันก็คือเอาห้าสิบบวกร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบจนกระทั่งถึงห้าร้อยหารด้วยสิบ อ่าตัวนี้ก็คือค่าคาดหมายของเราก็เลย อ่าก็จะได้เป็น อ่าอะไรครับเป็นมีอยู่สิบตัวก็เลยเป็น n ก็จะเป็นสิบถูกไหมครับ สิบตัวเริ่มต้นสิบส่วนสอง แล้วก็ตัวเริ่มต้นเป็นห้าสิบ ตัวปลายเป็นห้าร้อยถ้านักเรียนจำสูตร ลำดับเลขคณิตได้อันนี้ก็ แล้วก็ คูณด้วยหนึ่งส่วน k ก็คือหนึ่งส่วนสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเอา สิบตัดกับสิบก็ได้ครับ ทีนี้ห้า สิบคูณห้าร้อยก็เป็นห้าร้อยห้าสิบหารสองถูกไหมครับห้าร้อยห้าสิบหารด้วยสอง ก็จะได้สองร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้น ค่าคาดหมายของเราหรือค่าเฉลี่ยในการเล่นแต่ละครั้งเราจะมีโอกาสได้เพียงสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาททีนี้นักคณิตศาสตร์เขาไปทดลองจำนวนครั้งมากๆเพราะว่ายิ่ง ยิ่ง ในการทำซ้ำแบบเนี้ย ยิ่งมากครั้ง ค่ามันจะเข้าใกล้ค่า เฉลี่ยหรือค่าคาดหมายมากขึ้นนะครับ แปลว่าเราทำหนึ่งครั้งสองครั้งอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงค่าคาดหมายแต่ยิ่งเราทำเป็นร้อยครั้งพันครั้งเนี่ย ค่าเฉลี่ยเวลาเราบันทึกเก็บไว้เนี่ยมันจะเข้าเข้าใกล้เคียงค่าคาดหมายมากขึ้น วันนี้ก็จบคลิปการสอนสั้นๆเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่อง อ ค่าแบบยูนิฟอร์มการแจกแจงแบบเอกรูปไม่ต่อเนื่องไว้เพียงเท่านี้ท่านนักเรียนมีอะไรจะถามก็ถามได้นะครับสวัสดีครับ